เจริญพรวันนี้จะ ชวนให้ญาติโยมได้เรียนรู้ ถึงเรื่องราวของพระเถระรูปหนึ่ง ที่ป่วยอย่างหนักแล้วก็สามารถบรรลุธรรมได้ด้วย ว่าท่านทำได้อย่างไรท่านพิจารณาแบบไหน หรือพระพุทธเจ้าตรัสสอนอะไรเขา เดี๋ยวเราไหว้พระกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนัมมามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภควโตบุพกนมกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 มีเรื่องราวเกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลเนาะ สมัยพุทธกาลหมายถึงสมัยที่ พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่นะฮะ ก็คือมี พระภิกษุรูปหนึ่งนะ ตั้งใจบวช อุทิศถวายพระพุทธเจ้าเลยนะ ตั้งใจบวช ด้วยความศรัทธาเลย แต่ต่อมาท่านก็เกิดโรคขึ้นมา เป็น ต่อมขึ้นมาในร่างกายท่านจาก ขนาดเล็กๆเท่ากับเมล็ดผักกาดขยายใหญ่โตเป็นเท่าเม็ด ถั่วเขียวถั่วดำ เมล็ด กระปะกระเบานะเป็นเท่ากับมะขามป้อมมะตูมแล้วก็เกิดการแตก เละเลยทีนี้ คือ เกิดเป็นแผล ผุพองเป็นช่องเป็นรูต่างๆในร่างกายทั้งมากมาย นะน้ำ หนองต่างๆก็ไหล เลือดก็ไหลออกมาตาม ร่างกายท่าน ทีแรกก็มีคนดูแลนะหลังๆก็ไม่มีใครละทิ้งเลย ก็ทนไม่ไหวกับกลิ่นเหม็นเนาะ แล้วก็นอนติดเตียงอยู่ ไม่มีใครช่วยเหลือเลยนะจนกระทั่งพระพุทธเจ้าแผ่พยานไปตรวจดูสัตว์โลกก็ได้เห็นว่าท่านมีอุปนิสัยแห่งการบรรลุอรหันต์ ก็เลยเดินทางไปที่ กุฏิที่ท่านพักอยู่ ก็ไปดูแลท่านโดยการให้ได้อาบน้ำแล้วก็นำผ้าสบงจีวรต่างๆท่านไปซักไปผึ่งแดดนะ แล้วก็ได้มีโอกาส แสดงธรรมแก่ท่านหลังจากที่ร่างกายของ พระ รูปนั้นเนี่ย แห้งแล้ว ผ้าต่างๆก็แห้งแล้ว ใจท่านก็เบาแล้วก็ สงบนะ เป็นสมาธิ เมื่อกายเบาใจเบาแล้วสงบสุขพร้อมแห่งการ ฟังธรรม แล้วพระเจ้าก็ตรัสว่า ภิกษุกายของเธอนี้ มีวิญญาณไปปราศแล้วหาอุปการะไม่ได้ จักนอนทับแผ่นดินเหมือนท่อนไม้ นี่พระองค์ตรัสให้เขาเข้าใจแล้วก็จบลงด้วยภาษิตนี้นะ ภาษิตที่แสดง ให้เห็นถึงความจริงของชีวิตเลย ซึ่งเราอาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะหลายๆท่านที่ไปวัดบ่อยๆคงคุ้นเคยอจีรังวัฏยังกายโยนี่แหละ แปลความว่า ไม่นานหนอ กายนี้จักนอนทับ แผ่นดิน กายนี้มีวิญญาณไปปราศแล้วอันบุคคลทิ้งแล้วราวกับท่อนไม้ไม่มีประโยชน์ฉะนั้นอันนี้ก็คือ ตรัสเตือน สอนถึงความเป็นจริงของร่างกายท่านจะได้ปล่อยวางความไม่ติดถือมั่นในร่างกาย เมื่อเราปล่อยวางความยึดถือมั่นก็จะพ้นจากการ ยึดติดใช่ไหมพ้นแล้วก็ละกิเลสได้ท่านก็เช่นเดียวกันนะพอท่านฟังธรรมท่านปฏิบัติตามท่านก็พ้นจาก ทุกข์เลยท่านก็ กลายเป็น พระอรหันต์ เราเองก็หมั่นพิจารณาเนาะถ้าเราหมั่นพิจารณาถึงความจริงชีวิตว่าร่างกายนี่มันไม่เที่ยงไม่จีรังสักวันหนึ่งก็จะต้อง นอนทับแผ่นดิน นอนแน่นิ่งอยู่ ไร้จิตวิญญาณ ก็เหมือนกับท่อนไม้ เราตระหนักถึงความจริงนี้เราก็จะสามารถละกิเลสได้พ้นจากทุกข์ได้เหมือนคำสอนที่ พระพุทธเจ้า ตรัสสอน เจริญพรเดี๋ยวเรียนเชิญปฏิบัติธรรมด้วยกันเนาะ นี่ส่วนกุศลเนาะ Idaṃ no puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ dema. ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆ ท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกองค์ ขอจงได้อนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลายที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลายที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ด้วยกันทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเทอญ เจริญพร